สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเฉลยความลับหน้าเด็กของผมให้ฟัง หลายคนทักว่าพี่ๆทำไมหน้าเด็กจัง ดูดีกว่าตอนหนุ่มๆอีก ผมก็ยิ้มแย้ๆตอบไปว่า กินน้ำเยอะนอนแต่หัวค่ำแต่ความจริงมันมีมากกว่านั้นครับ เมื่อวานไปเดินห้าง เจอน้องคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก พี่คะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ผมก็ใจเต้นตึกตัก นึกว่าน้องจะมาขอเบอร์ ที่ไหนได้ น้องถามว่า พี่คะ พี่ใช้ครีมอะไร ทำไมหน้าเด้งจัง ผมนี่แทบทรุด แต่ก็ตอบไปตามตรงว่า พี่ไม่ได้ใช้ครีมอะไรเลย นอกจากครีมกันแดด ความจริงที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมเข้าสู่วัยเกษียณแล้วครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ผมอายุเยอะแล้ว แต่เคล็ดลับก็คือ การไม่คิดมาก ปล่อยวางทุกสิ่ง ใช้ชีวิตให้มีความสุข กินของอร่อย ออกกำลังกายเบาๆ และที่สำคัญที่สุด หัวเราะให้เยอะๆครับ เพราะรอยยิ้มคือยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุด สรุปง่ายๆ หน้าเด็กไม่เด็กไม่สำคัญเท่าใจเป็นสุขนะครับทุกคน หาความสุขให้ตัวเองทุกวัน แล้วคุณจะดูดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ